สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับคุณแนนครับ
โจทย์ยากไปไหมคะคำถามจะเอาคืนไม่ได้ไหม
ไม่
40
เคยทำให้เราผิดหวังเลยเนาะใครที่ทันทรัมป์ 1.0 นะ
เออ
จริงๆ
ครับ
ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยมาเจอทรัมป์ 2.0 เนี่ย
อืม คือจริงๆเมื่อวานที่ลงไป40จุดเนี่ยมันได้คืนมาหมดแล้วนะตอนเนี้ย
ของแท้ เพราะว่าเช้านี้เอาคืนอีก10จุดนะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับในระหว่างทางเนี่ยเด้งขึ้นมา30ถูกไหมฮะแล้ววันนี้ได้อีก10ก็ครบพอดีครับ 40จุด
ค่ะไม่แบบนี้พี่อาทิตย์หมายถึงว่าเมื่อพอมันมีข่าวไม่ดีอ่ะเราอ่ะเปิดแกลบลงมาเลยไงคราวเนี้ยเขาบอกว่าเขาเลื่อนแล้วอ่ะทำให้เราแบบ
มันก็ตอบคำถาม อ่า
ในแง่กลับกันบ้างได้ไหมพาเราโดดขึ้นมาบ้างได้ไหมสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับจริงๆเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าตอนที่มันลงไปเนี่ยผมว่ามันเกินเหตุไปนิดนึง นะครับเพราะว่าอย่างที่คุณจอยคุณแนนเรียนนะว่าไทยอ่ะไม่ได้เป็นคู่ทะเลาะโดยตรงกับทางสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งคนที่เขาทะเลาะโดยตรงจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงหนักขนาดนั้นหรือคนที่มีโรงงาน อยู่ในเม็กซิโกแล้วส่งสินค้าเข้าไปใน สหรัฐเนี่ย เขาก็ไม่ได้ลงแรงเหมือนเราถูกไหมครับเมื่อวานนี้อย่างเช่นญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนี่ยมีโรงงานรถยนต์เนี่ยอยู่ในสหรัฐอะไรเงี้ยอยู่ในเม็กซิโกกับแคนาดาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเขา
อืม
อืม
ลงแค่ 2% เท่านั้นเมื่อวานเนี่ยตอนก่อนเปิดตลาดเราก็วิเคราะห์ว่าหุ้นไทยน่าจะลงแค่ครึ่งหนึ่งของเขาแค่ 1% พอ แต่ตอนเปิดเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหทำไมลงถึงเกือบ 3% ขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนะมันเป็น over action ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นแรงขายจากฝั่งของกองทุนแหละนะครับที่พอมันมีสถานการณ์หรือว่ามีข่าว เชิงลบเข้ามาเนี่ยเขาก็เลยต้อง action ก่อน
อืม
นะครับก็คือ take action ก่อนนะครับเพราะว่าเขาบริหารเงินให้กับคนอื่นอยู่ก็คือบริหารเงินให้เราเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันผิดทางไปมากกว่านั้นเนี่ยนะครับแล้วมันเกิดความเสียหายที่เยอะกว่านั้นเนี่ยมันจะเกิดคำถามว่าทำไมคุณไม่ action นะครับมันจึงเป็นที่ไปที่มาว่าเขาต้อง action เลยแต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าแล้วยอดปิดน่ะทำไมว่ากองทุนกลายเป็นซื้อล่ะก็แน่นอนว่าในระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อกลับคืนเข้ามานะครับอาจจะเป็นกองทุนวายุภักษ์ก็ได้
อืม
นะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ภาพของตอนปิดตลาดเนี่ยครับสถาบันเป็นยอดซื้อนะครับ
ค่ะ กลายเป็นว่าป๊อปเทรดเป็นผู้ร้ายเลยเมื่อวานนี้ ยกยอดไปให้เลย
<laughs> ก็ตาม ใช่ตามยอดที่เห็นนะครับแต่ผมว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยสถานการณ์มันดูดีขึ้นนะอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะกลับไป
<laughs> ค่ะ
40 จุดภายในวันเดียวอย่างที่คุณจอยคุณแนนเรียกร้อง <laughs> แต่โมเมนตัมเนี่ยมันยังพอได้อยู่ที่เราจะเห็นภาพแบบนั้นนะครับคือทางทีมกลยุทธ์ของกรุงศรีเราเนี่ยนะครับไปศึกษามาว่าในระหว่างวันนะครับถ้าหากว่า
อืม
SET มันร่วงลงไปแบบหนักๆเลยแล้วมันมีการ rebound ขึ้นมาในระหว่างวันเนี่ยบวกในระดับ 2.5% ขึ้นเนี่ย นะครับจากจุดต่ำสุดมาหาราคาปิดเนี่ยนะครับมันเคยเกิดขึ้นไหมในอดีตปรากฏว่ามันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งบ่อยครั้ง นะครับซึ่งในทุกครั้งเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ มันบอกถึงการกลับตัว
อืม
มันไม่ใช่แค่ technical rebound นะถ้า technical rebound ก็คือฟื้นธรรมดาถูกไหมฮะแล้วไปชนแนวต้านบางอย่างแล้วไม่ผ่านก็จะซึมลงมาเป็น
ค่ะ
sideway down ลง แต่หลายหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยของการฟื้นตัวในระดับ 2.6% แล้ว earning yield จะอยู่เหนือระดับ 4% ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมักจะเป็นภาพของการกลับตัว
อืม
การกลับตัว
อืม
ตีออกมาให้ดูอย่างนี้นะครับ
เมื่อวานเรียกว่าเป็น
การกลับตัว
selling climax ได้ไหมคะ
ก็ได้นะได้นะครับคือมันลงมาจบตัว
อืม
U ของมันพอดีเลยอ่ะเนี่ย
อืม
เท่าเดิมนะอาจจะมีเหลื่อมลงมานิดนึงนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าจบรอบตรงนี้พอดีแล้วก็มีสัญญาณการฟื้นตัวกลับมาได้แบบนี้ครับทุกครั้งเนี่ยมันมักจะเป็นสัญญาณการฟื้นตัว
อืม ค่ะ
จะเป็นภาพแบบนี้นะฮะ
อืม ค่ะแต่อย่างนี้พี่อาทิตย์ตอนนี้มันมีประเด็นความกังวลหลักๆเลยคือเรื่องของทรัมป์นี่แหละที่เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เขาคิดเร็วทำเร็วมากเลยแล้วก็บวกกับ
ครับ
หุ้นตัวใหญ่ของเราบางตัวมันก็เจอกับปัจจัยเฉพาะตัวอยู่ดังนั้นมันก็กลายเป็นว่า หุ้นไทยที่เรากังวลอยู่แล้วพอมาเจอเรื่องแบบนี้ที่มีความไม่แน่นอนเยอะๆอย่างเงี้ย มันจะกลับทิศทางให้มันเป็นทิศทางที่ดีได้จริงไหมเพราะว่านักลงทุนเจอหน้าเนี่ยก็จะถามว่าหุ้นไทยมันเล่นได้จริงเหรอตอนเนี้ย <laughs> จริงๆนะนี่คือคำถามเลยอะ
คืออย่างนี้นะถ้าให้ถามให้เทียบระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นสหรัฐอเมริกาถามว่าหุ้นตลาดหุ้นไหนน่าสนใจมากกว่ากัน คำตอบมันยังเป็นสหรัฐอเมริกายังน่าสนใจมากกว่า
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าหุ้นไทย ถามว่ามันไม่มีเสน่ห์ใช่ไหมมันไม่มีเสน่ห์ถูกต้อง เพียงแต่ว่าในความไม่มีเสน่ห์ของมันมันไม่ได้แย่ไปทั้งหมด มันยังมีบางกลุ่มบาง
อืม
sector ที่มันยังดูสวยยังดูสง่าอยู่เพราะฉะนั้นปีนี้ในภาพที่หุ้นมันเป็นขาลงแบบนี้ท่านจะซื้อหวานไม่ได้พูดตรงๆนะฮะท่านต้อง selective แบบเน้นๆเลยอ่ะในปีนี้นะครับหรือจะพูดง่ายๆว่า
อืม
K-shape ขาขึ้นเนี่ยยังเป็นกลุ่มที่ ยังน่าสนใจอยู่สำหรับภาพการลงทุนในบ้านเรา นะครับส่วนอารมณ์ของคุณทรัมป์เนี่ยผมว่าดีนะแกที่แกเป็นภาพแบบนี้นะดีนะเพราะอะไรรู้ไหม
มันมี
สมมติทรัมป์หนึ่งเนี่ย
อืม
อารมณ์แกไม่ได้แปรปรวนเร็วแบบนี้ถูกไหมก็คือแกสั่งขึ้นภาษีแล้วก็ขึ้นกันจริงๆแล้วขึ้นกันยาวนานแล้วขึ้นจนคู่ค้าต้องบาดเจ็บกันไปก็คือจีน
อืม
พ่ายแพ้จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะครับ แต่รอบนี้ด้วยอารมณ์ที่แกแปรปรวนเร็วเนี่ยนะครับแกสั่งขึ้นปั๊บยังไม่ทันจะขึ้นเลย
อืมเลื่อน
แกสั่งหยุดขึ้นละ
<laughs>
ถูกไหมเพราะฉะนั้นผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่ได้รุนแรงนะ
อืม
เพียงแต่มันจะมีความผันผวนทุกครั้งที่แกขู่ว่าจะขึ้น แค่นั้นเองอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นแค่ noise ที่เข้ามาระหว่างทางละมันจะไม่ได้แบบกระทบเศรษฐกิจหนักๆเหมือนทรัมป์ 1.0 แล้วในมุมมองของเราเรามองภาพแบบนั้นนะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราได้เห็นหลุด
ครับ
1,300 แล้วดีดกลับมายืน 1,300 ได้ณวันนี้อยู่ในภาพของการที่เราลุ้นที่จะมีการ rebound กลับขึ้นมาได้กลยุทธ์ทำยังไงคะคุณอาทิตย์
ครับ โอ้โห2 สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ1330ตรงนี้คุณจอยคุณแนนถามว่ายังซื้ออยู่ใช่ไหมครับ
<laughs>
วันนั้นก็ยังย้ำว่าซื้ออยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต่ำกว่า1335ตรงนั้นอีกนะครับถ้าผมเปลี่ยนคำพูดเป็นไม่ซื้อเนี่ยนะฮะคงโดนคุณจอยคุณแนนด่าแน่นอน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับต่ำกว่า1335ยังเป็นโซน value zone ครับยังเป็นโซนในการซื้อ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นที่เราแนะนำไปเนี่ยนะครับมันก็แข็งกว่าตลาดนะ
อืม
ไอ้หุ้นลง
อืม
40-60 จุดเนี่ยมันก็ไม่ได้สะทกสะท้านเลยนะก็คือกลุ่มแบงก์กับกลุ่ม ICT
อืม
อืม
นะครับ
ICT วันนี้ก็เปิดมาก็ยังมาต่อนะคะมันมีอะไรที่ต้องจับตาพิเศษไหมคะพี่
คือ ICT ปีนี้เนี่ยมันมี story อยู่เรื่องหนึ่งนะยกเว้นเรื่องปันผลเรื่องปันผลเนี่ยผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับแต่อีก story หนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดประมูลคลื่น
อืม
ที่จะมีทั้งหมด6คลื่นความถี่ที่จะเปิดประมูลในปีนี้
อืม
นะครับซึ่ง เราแล้วก็หลายๆเฮามองว่าการประมูลคลื่นปีนี้เป็นเรื่องบวกๆนะให้กับกลุ่ม ICT ไม่ใช่เรื่องลบนะครับ
อืม
เพราะก็มีบางเฮาเหมือนกันที่เขามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องลบนะครับเราชอบนะเราชอบการเห็นต่าง นะแต่เราไม่ทะเลาะนะชอบการเห็นต่าง เพราะการเห็นต่างมันจะทำให้มัน เกิดภาพที่มันยิ่งชัดมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วมันจะทำให้คนที่ลงทุนแล้วถูกทางเนี่ยนะจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะการประมูลคลื่นความถี่ในปีนี้เรามองเป็นบวกกับผู้ประกอบการในกลุ่ม สื่อสารนะครับทั้ง True และ
อืม
Advance
ค่ะจริงๆอะหุ้นวันนี้จะคุยอะเป็นหุ้น KBank แต่ในขออนุญาตแทรกพี่จอยนิดนึงนะอันเนี้ยอยากทราบจริงๆเลยอะตัว
ได้เลยค่ะ
CPALL เนี่ยคือคนติดตามในฝั่ง
ครับ
TikTok เยอะมากแล้วก็มีคนแบบถามเข้ามาเยอะมากๆว่าตอนเนี้ย มุมมองนักวิเคราะห์แต่ละคนอะมองยังไงไหนๆได้คุยกับพี่อาทิตย์แล้วพี่อาทิตย์มองยังไงบ้าง
ครับ คือในมุมมองของนักวิเคราะห์แต่ละคนผมว่าทุกคนแทบจะฟันธงนะว่า กลุ่ม CP นะต้องบอกว่ากลุ่ม CP เนี่ยไม่น่าที่จะเข้าไป
อืม
ร่วมแจมนะฮะในการซื้อหุ้นคืนแต่ซื้อหุ้นครั้งนี้ของ 7 and I
อืม
นะครับอันนี้วิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานนะก็คือในเรื่องของโกรทไม่ดีในเรื่องของ
อืม
PE ที่ค่อนข้างสูงนะครับในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของสภาพคล่องของทางกลุ่ม CP เองก็ ยังมีหลายเรื่องให้ต้องตั้งคำถามอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอิงจากหลายๆเรื่องเหล่านี้เราเชื่อว่าเขาไม่เข้า นะครับแต่เขาไม่สามารถที่จะตอบปฏิเสธออกมาได้ทันทีเพราะว่า พูดง่ายๆคือเขาก็อาจจะมีการคุยกันอยู่อ่ะมันต้องอยู่บนเงื่อนไขอะไรต่างๆว่ามันดูแล้วมันน่าสนใจจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
ถ้าหากว่าในอนาคตเขาต้องเข้าไปจริงๆมันจะต้องตอบ ผู้ถือหุ้นได้และต้องตอบสังคมได้นะครับแต่ถ้าพิจารณาโดยปัจจุบันเนี่ย ไม่น่าเข้าโดยประการทั้งปวง
อืม
อืม
อืม ซึ่งถ้า
นะครับซึ่ง
ไม่เข้า
หุ้นต้องขึ้น
ถ้าไม่เข้า
ถ้าไม่เข้าเนี่ยหุ้นต้องดีดกลับเลย เพียงแต่ว่าเอ้าทำไมวันนี้มันไม่ดีดกลับถูกไหมก็เขายังไม่ปฏิเสธออกมา
อืม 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 overhang ว่างั้นเถอะ
เขายังกักอยู่ถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
เขาแจ้งตลาดปุ๊บว่าไม่เอาแล้วนะดีลนี้ไม่สนใจแล้วเพราะว่าฉันลองเชิงดูแล้วตลาดลงโทษฉันอย่างหนักเลย
<laughs>
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลองเชิงดูขนาดนี้แล้วรู้ผลกระทบแล้วยังทำต่อยังเดินหน้าต่อเนี่ยมันจะโดนลงโทษหนักกว่านี้อีกถูกไหมฮะนั้นผมเชื่อว่าเขาไม่ทำเพียงแต่ว่าเขารอเวลาที่จะประกาศออกมานะครับอย่างชัดเจนซึ่งคนประกาศเนี่ยนะครับต้องเป็นกลุ่ม
อืม
CP ถูกไหมมันไม่ใช่ CPALL เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในมุมของ
อืม
CPALL ด้วยเขาเป็นลูก
อืม
อืม
เขาไม่สามารถที่จะไปตอบแทนแม่เขาที่เขากำลังคุยกันอยู่ในตอนนี้ได้ไงเขาก็เลยต้องกักๆออกมาประมาณอย่างนี้ครับ
ค่ะ ก็ติดตามมันต้องเรียกว่าต้องรอไปให้มันมีความชัดเจนจริงๆก่อนแต่ว่าอย่างที่คุณอาทิตย์บอกว่าตอนนี้คือตลาดตัดสินใจไปให้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ
ครับ
มาที่หุ้นแบงก์กลุ่มที่เป็น sector พระเอกตั้งแต่ปลายปีที่แล้วต่อเนื่องถึงปีนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาทยอยประกาศงบแล้วก็ทยอยประกาศที่จะจ่ายปันผลนะคะแต่เมื่อวานนี้มี1แบงก์ที่เขามี
ครับ
analyst meeting ด้วยสำหรับ KBank คุณผู้ชม KBank หรือว่า SCB เองเขามีลูกค้าหลักเป็น SME แต่การที่เขาออกมายอมรับว่าปีนี้สินเชื่อ
ครับ
SME อาจจะหดตัวได้นะ มันมี sentiment แรงแค่ไหนแต่เช้าวันนี้ยังเห็นราคาหุ้นของ KBank บวกได้นะคะคุณอาทิตย์
คืออย่างนี้นะครับไอ้ตัวสินเชื่อชะลอตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์ทุกสำนักรับรู้อยู่แล้วเป็นสิ่งที่นักลงทุนที่ลงทุนหุ้นแบงก์รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะผู้ประกอบการแบงก์เขาบอกชัดเลยว่าเขาไม่เน้น ขยายสินเชื่อนะ
อืม
เพราะเขารู้แล้วว่าเขาปล่อยไปเนี่ยมันตามเก็บไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสินเชื่อมันจะไม่โตมันจะเป็นแค่ทรงๆอ่ะ
ค่ะ
นะมันจะแค่ทรงๆแต่แล้วเขาจะทำยังไงล่ะนะครับเมื่อสินเชื่อไม่โตแล้วมันจะมีกำไรแล้วมาจ่ายปันผลได้หรอถูกไหมฮะเขาจะไป management ในเรื่องของการคุมคุณภาพลูกหนี้ของเขา
อืม
ถูกไหมฮะสินเชื่อไม่โตไม่เป็นไรแต่ถ้าเก็บเงินได้ รายได้ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นกำไรเขาก็เพิ่มขึ้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะเป็นปีที่เขาเนี่ยค่อนข้างยังเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อต่อเพราะฉะนั้นสินเชื่อมันไม่โตแน่ๆแต่คุณภาพสินทรัพย์ที่เขาปล่อยไปเนี่ยครับ NPL มันจะลดลงเพราะ NPL มันลดลงปุ๊บเนี่ยการตั้งสำรองค่าใช้จ่ายหนี้สูญมันก็จะลดลงตามไปด้วยซึ่งอันนี้สำคัญเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุน
อืม อืม
ถ้าตั้งลดลงกำไรเขาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นครับ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับการที่ KBank ออกมาพูดชัดบนเวทีบอกโอ้ยปีนี้สินเชื่อฉันไม่ค่อยโตนะเพราะว่า
อืม
อีกมุมหนึ่งนะเขาไม่ได้เน้น SME นะครับปีนี้ เขาเน้น Retail
อืม อ่า
เขาไปเน้น retail
มีการปรับมีการปรับ
retail ที่เขาเน้นมีอะไรบ้างมีบ้าน นะครับมีบัตรเครดิตมี
อืม
Hire Purchase มี P Loan
อืม
แต่หลายท่านอาจจะตกใจโอ้โหไปบ้านเนี่ยเหรอตอนนี้ก็ขายยากอยู่นะ <laughs> เขาบอกว่าเขาจะเน้นกลุ่มที่มี revenue สูงๆนะรายได้สูงๆนะครับ
อืม
ค่ะ
เพื่อป้องกันความเสี่ยง
ของ NPL
นะครับในการที่จะเก็บหนี้ไม่ได้นั่นเอง
อืม
อืมนี่อ่ะพอตีความกับสิ่งที่เขาพูดมาเมื่อวานนี้แล้วปุ๊บเราสบายใจมากขึ้นเพราะเมื่อวานนี้ตอนเห็นข่าวนี้นะคะคุณอาทิตย์รู้สึกแบบอ้าวแย่แล้วสินเชื่อ SME ไม่โตพอร์ตหลักของ KBank ซะด้วยพอเขามีการ diversify ลูกค้าเขาออกไปก็อาจจะช่วยกระจายความเสี่ยงอันนี้ได้แล้วก็ไปเพิ่มคุณภาพสินเชื่อแทนแต่ถ้ามองไปไกลข้างหน้านิดนึงถ้าสินเชื่อไม่โต GDP เราจะโตเหรอคะ
คือ GDP เราเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้ based on บนสินเชื่อตรงนี้นะ
<laughs>
ครับ based on บนสินเชื่อแบงก์นะคือสินเชื่อแบงก์เขาก็แค่ maintain เขาถูกไหมฮะแต่ว่าไอ้ GDP ที่มันจะโตปีนี้เขาจะมาจากภาครัฐ
อืม
เขาจะมาจากภาครัฐนะไม่ได้เน้นภาคเอกชนเท่าไหร่จะมาจากภาครัฐเลยคือภาครัฐเนี่ยจะอัดโครงการขนาดใหญ่เข้ามา
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
มันน่าจะทำได้แน่นอนในปีนี้เพราะว่างบประมาณต่างๆมันผ่านมาหมดแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นปีนี้นะเขาจะ
อืม
เน้นในเรื่องของการใช้จ่ายของภาครัฐเป็นหลักนะครับในการ
อืม
เป็นเครื่องจักรหรือเป็นฟันเฟืองในการ กระตุ้น GDP
ค่ะ
นะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วน KBank เนี่ยเมื่อวานนี้มันมีเรื่องหนึ่งนะที่เป็นลบนะก็คือเขาประกาศชัดเหมือนกันนะว่าเขาไม่ซื้อหุ้นคืนแน่ๆ
อื
อืมอืม
ม
เพราะอันนี้เป็นประเด็นที่หลายๆโบรกหลายๆเฮาส์เนี่ยพยายามตีขึ้นมาเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาแต่เขาก็เอาข่าวอีกข่าวหนึ่งมาชดเชยว่าเฮ้ยฉันไม่ซื้อหุ้นคืนนะแต่ฉันจะเพิ่ม payout ratio
อ๋อ อ่ะก็หักล้างได้
หักล้างได้เพราะว่าตัวนี้มันก็สามารถที่ทำให้
<laughs>
ROE ของ KBank เนี่ยเพิ่มขึ้นในอนาคตได้เช่นกันซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
payout ratio ของ KBank เนี่ยอยู่ที่ 36% ถ้าเทียบกับ
อืม
SCB คู่ซีเขาเนี่ย60 70 80 เลย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมันมีความเป็นไปได้สูงว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไปปลายเดือนเนี่ยนะฮะ KBank น่าจะเพิ่ม payout ratio และให้ dividend yield เนี่ยนะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดเอาไว้ตอนนี้ด้วยนะปัจจุบันเนี่ยตลาดคาดว่าจะจ่ายปันผลครึ่งปีหลังเนี่ย6บาทผมเชื่อว่าตัวเลขอาจจะสูงกว่า6บาท
อืม อืม อ่านี่แหละ
ต่อหุ้นนะ
พอฟังคุณอาทิตย์ก็เฉลยเลยว่าทำไมวันนี้ KBank ถึงได้แบบว่าแข็งแกร่ง
อ่าแข็งแกร่งนะ
สู้ข่าวขึ้นมาได้นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมแล้วก็รวมไปถึงหุ้นมีประเด็นที่เราชวนคุณอาทิตย์คุยด้วยในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ